ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີເດີ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ມากินก้อยปลานำกันพ่อแม่พี่น้อง ก้อยปลากินแลง มามาเข้ามากินนำกันป้าลุง ก้อยปลาลูกสาวซื้อมาเมียนให้แต่สองสามทิศแล้วเนาะเฮ้ยเนาะ สโนตกวานนี่เปื่อยเบิดพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้
มาใช้มาใช้ช่วยหน่อยหนึ่ง มาคำคือเก่านะนั่งดีๆ
อืม
โอ้ยเจ็บขาจกสนิทเนาะ
อืม
เขาห่อนๆโอ้ยห่อน ร้อนร้อนร้อนเอาไปซะสบายดีสวัสดีพี่น้อง มาเด้อกินข้าวเด้อพี่น้องเด้อก้อยปลากินแดงในมื้อนี้โอ้ยอาหารโปรดเจียอาหารโปรดก้อยปลาปลาดาเฟียแม่นบ่เพิ่นบ่เห็นใช่บ่เฮ้ย
อืม
เอาหยับไปอีกบ่
เนาะก็บ่เห็นมามา
บ่หยับพุ่นหยับพี่นะกล่องไปเลย เอาเดี๋ยวเห็นละ
อืม
มามาพี่น้องมากินข้าวนำกันแซ่บๆ
เจ็บหัวเข่า
ก้อยปลาฮะ
นั่งเจ็บแข้งเจ็บหัวเข่า
เด้อสวดซ้ำจุ่มกุ่มอยู่เป็นตาแซ่บบ่น้ำจิ้มนี่พี่น้องน้ำจิ้มสาวไต่
ก้อยปลาบ่มีน้ำจิ้มบ่แซ่บเลยพ่อแม่พี่น้อง
สาวไต่ต้องเฮ็ดก้อยปลามีจิ้มถ้าบ่จิ้มบ่แซ่บแซ่บอยู่
อืม
แซ่บอยู่แซ่บไผแซ่บมันเนาะแต่เราบ่เคยนะเราเคยเฮ็ดแต่น้ำจิ้มเฮ็ดมาแต่พ่อแต่แม่น้ำจิ้มมาเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องเด้อทางนอกทางในทางใดก็ดีหมู่คู่กินนำกันป้าลุง
ก้อยปลาแซ่บๆอืมอืมอืม
สุดยอด มาก็เฮ็ดกินปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้วก็เข้าอาบน้ำแล้วก็มานั่งกินคนซอยใส่เบิดแล้วเด้
อืม
เสร็จแล้วจะมานั่งกินอาบน้ำอาบในก่อนเฮ็ดแบบนี้ละมาคำแน่มื้อนี้
เลิกงานค่ำ
สี่ สี่โมงจะมาหาเพื่อน
มาไปตลาดอีกซื้อซื้อยา
ฝืนขั้นตาพาเราไปซื้อยายังถือกตาเพิ่นบ่ฮู้มีแนวถือกบ่
ขั้นจะโดนนะ
ใช่บ่ตัว
อืม
แนวมักเลยนะก้อยปลาคือเด่นไปเฮ็ดตะกี้เนาะ <laughs> จักไผตัวใหญ่เนาะ
ขอโทษเด้อพ่อแม่พี่น้องก็บ่เข้าอืมนั่งยาก
ไปบ่ดอนนำเขาเข้าละตู้นี่ปนมาหมดบ่เนี่ย
อืม
มาเข้าเนี่ย
นั่งมันก็เจ็บ
เฮาคันบ่ได้ติดขาตะหมาบ่บ่ได้เฮาค่ะนั่งตะหมอมันบ่ได้
อ่า
นั่งตะหมอบ่ได้
โอ้โห
สิพักหยัง
ผักกันนั่นเนี่ยผักกาดแก้ว
บ่มี
เด้
บ่แม่น
เด้
แม่นบ่นี่
อืม
อืมเพราะมันถือตัวอ่อนทำว่ามันเหี่ยวเนาะ
ผักกิเลสเฮานี่สนอยู่บ่
คนบ่ต้องรดน้ำมันหลายบ่มักน้ำอยู่นอกมันมาเจ็ดมาเจ็ดโดยยังแต่เหงามันกินเย็ดบ่จ้ะใบมันหมาจ้ะ
อืม นั่งต่ำจะว่าหัวเข่าเจ็บ
พลิกไปพลิกมาอยู่ปวดคือบ่ซื้อยามากินบ่เฒ่าถ้ามันบ่เป็นนะนั่งแบบนี้เราบ่เป็น นั่งแต่หมอบยังมึนขา
ขัดสมาธิแบบเจ้าบ่ได้แล้วอ๋อ
เจ้าบ่ลองเฮ็ดเบิ่งว่ะอันเฮ็ดยามมื้อเช้าแล้วก็ขัดขาแล้วก็ข่มแต่ก่อนข้อยก็เจ็บเหงาขาพู้นแหล้ว
อืมแซ่บก้อยปลาพ่อแม่พี่น้องกินนำกันเด้อ
ลูกสาวไปกันได้เป็นเดือนนะคะข้าวปลามากิน <laughs> มันซื้อมาไว้ให้สองสาม
อืม
ห่อบักใหญ่ๆเลยทั้งปลาแซลมอนทั้งปลาทู
ปลาทูน่า
อืมปลาทูน่าปลาแซลมอนก็บ่ทันได้กิน
อืม
ยังมีอยู่ย้านบ่ได้ซื้อให้แม่กินซื้อกินตลอด มีบ่มีบ่จักเงินน่ะซื้อให้กินอยากได้บุญขอบุญขอคุณนำพ่อแม่นี่แหละเอาอยู่บ่
พอละอืม
ไม่คืออะไรล่ะ
ก้อยปลาแซ่บๆพ่อแม่พี่น้อง
ซื้อไปที่ว่ะเผ็ดเนาะ
อืมอือ
แจ่วจักเผ็ดหน่อยหนึ่งเราบ่มักเผ็ดแต่เราหั้นใช้เผ็ดว่ะ
บ่เผ็ดมันบ่แซ่บเนาะอืม
อยากแสบปากแหน่ปากอยากโพงก็ถือว่าเผ็ดนะอ่ะกิน
ก้อยตัวหนึ่งบ่เนี่ย
เบิด
อืม
แต่นั่นน่ะ
ตัวนี้วะ
อืมเท่านี้ล่ะน้อยได้ก็เบิดเท่านี้ล่ะมันเป็นสองโตสี่กีบเป็นสองโต แซ่บบ่แจ่วเนี่ย
อืมอืมอิ่มมาพี่น้อง
อันนี้แจ่ว มันก็ขุน
อืมแซ่บหลาย
อันนี้ก็อิ่มละเขาก็ฮ้อนแก้
อืม
แจ่วอันนี้ก็เผ็ด แซ่บปากเนี่ย ปากโพงพี่น้อง ยำตกปาก
เอ้ย กินพ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเด้อ
บ่ได้บางนั้นมากินบ่
บ่ อยากวะเอาวะ ตัวมันเหลือเนาะ
อืม พากินบักนัด พากินบักนัดน้ำตุน
กินข้าวค่ำ
คำก็กินนะบ่สนนะ
โอ้ยเอ้า คนกิน
มันก็เป็นนั่นน่ะ
มันอันนั้น
มันบวบเหรอมันบวบ บักนัดอยู่เมืองกามันบ่หวานนะพี่น้อง บ่หวานคือบักนัดบ้านเฮามันส้มเนาะ
อืม
ส้มหวานนั่นแหละแต่ว่ามันน่ะ
แต่ส้มก็โอเคอยู่
อะ
มันมีรสหวานนำ
ส้มหวาน
มังนัดมังนัดบ้านเฮาหวานเนี่ย
บ้านเฮามันจะหวานอยากใส่
อืม
อันนี้มันเป็นส้มหวาน เจ้าผู้ใดกิน
อืม
ไอ้ตุ
อืม
มันบวบอันตกลงมันติบ่ ฮะ
อืม
เขาพิมพ์มาแต่โดดตาราง กินแต่บักนัดเด่นนี่นะ คู่มือมีแต่นัดบักนัด
กินรอบข้อดี
กินกับข้าวยามมื้อเช้า มีแต่ไปการเบรก เบรกสิบห้านาทีกินบักนัดเลยนะ เธอก็กินกล้วย กับข้าวเธอกินบักนัด
กินบางนัดก็กินน้ำบ่แซ่บเลย เนาะ
เดี๋ยวเราได้กินน้ำ
อืม
ขม คันกินบางนั้นนะไปกินน้ำขม
อืม
ขมคือหนองนะอ่ะ
มะขามป้อมกินน้ำแซ่บกับหมกสมอเนาะกินน้ำในวันที่จ่อย
กินได้ไหมสาวมันเบิดกินเท่ากัน
พอแล้ว
กินอันนี้มัน มันดีได้หนึ่งด็อกเตอร์ก็บอกให้กินเยอะเลยน่ะมีรสสมรสหวานมีแต่บ้านได้ก็บ่แซ่บเพิ่นก็บ่อยากกินหวานหลาย
เอาไปกินนกจอเสีย
หลายแล้วบ่ะยังบ่หลอกจอย
สิบสาม
ยังคนเอาบักนัดตู้นี้บ่เจาะตาออกแล้วกินยากก็ค่อยนะแข็งตาบักนัดในมันก็อยู่ในนี่เนาะ
อยู่ในหันแหละ
เอาไปปลูก
ปูสร้างปูกันยอดมันเลยเด้
ครั้งแรกเอาหยังแต่มันมีมีเยอะจ้ะ
โมโหแล้ว
น่ะก็ได้มันเลยนะนี่นะเขาถามไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกัน
ไข่หรือเกิดก่อนแม่นบ่
เขาทั่วอยู่ในโรงเรียนผู้ได้ไหม
อืม
หลายคนก็ว่าไก่เกิดก่อน
เจ้าเด้
ก็ไข่เป็นไข่ก็แล้วจะเป็นไก่
อืม
แต่อย่างน้อยครูถามว่าปลาอิหยังที่ใหญ่กว่าหมู่ในโลกนี่
ปลาคาบคองดิ
อืมหลายคนก็ตอบปลาคอปลาดุกปลาบึงอิหยังสารพัด
<laughs>
ข้อยบ่ตอบปลาดุกปลาคอว่าปลาขับคองในครูว่า
ชื่อว่าพักเด้พักยังยังยังใหญ่
ผักกระเฉด
อ่าผักกระตู
ผักกระตูก็บ่ใหญ่
<laughs> อ้าวผักตู
กระตูเอ้าอยู่ดีมีแห้งพี่น้องก็ดังว่าสิวายก็ดังว่าสิไปใช้เจียวเกมไว้นะเจ็ดมือก่อนเอ้ยไปบักหนัดปะเหนียวมือ อยู่ดีมีแห้งพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยพี่น้อง เพื่อเป็นบ่ให้พลาดคลิป อย่าลืมข้ามโฆษณานะพี่น้องต้องมาข้ามโฆษณาเพราะได้มันคลิปผ่านแน่อยู่ดีมีแห้งเนาะพี่น้องเนาะเอาสบายดี